สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เปิด vlog แล้วเนาะคือวันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเดือนสิงหาแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้ก็คืออาบน้ำเสร็จตอนนี้ก็คือช่วงบ่ายตื่นสายมาก เพราะว่าปวดท้องนะคะ น่าจะเป็น EP 3ไหมอันนี้ก็ EP 4เนาะถ่ายแบบไม่ได้ดูวันดูคืนเลยนะคะนี่เพิ่งสระผมเดี๋ยวจะขอใช้ผ้าที่เขาบอกว่าใช้แล้วจะช่วยแบบให้ผมแห้งไวถ่ายแบบไม่ได้เรียงวันเรียงคืนอะไรเลยเนาะแต่ก็คงได้เห็นกันแล้วแหละเพราะน่าจะโพสต์ก่อนคลิปนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็คือที่เราใช้วันนี้นะ เขาจะทำให้ผมแบบแห้งไว หน้าตาแบบนี้ แต่ก็คือเราอะมาลองให้ดูด้วย เหมือนใส่แบบติดกระดุมเข้าไปอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือของเดิมของเราก็คือชุ่มฉ่ำเชียว ช่วงหลายวันที่ผ่านมา แต่ว่าก็ไปอัปเดตใน story ถ้าใครที่ตามใน story อะไรเงี้ยก็น่าจะเห็น อันนี้ก็คือหนึ่งสิ่งที่ใหม่นะคะ เป็นเครื่อง warm เทียน ซึ่งดีมากๆ วันนี้นะมี plan ที่จะ คือวันนี้มี plan ไม่เยอะ คือเมื่อวานเนี้ยก็ทำเสร็จค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ว่าวันนี้มี plan ตัดคลิป แล้วก็แก้คลิปนิดหน่อย แต่ก็คือมี plan อีกอย่างหนึ่งก็คือจะ รีวิวคอนแทคเลนส์ของนารานะคะ เขาไม่มีค่าสายตา แก้วอาจจะแบบใส่ไม่ได้จริงแบบ หมายถึงว่าใส่แล้วใช้ชีวิตอะใส่แล้วอาจจะต้องใส่แว่นอีกทีหนึ่ง แต่เดี๋ยวแก้วจะใส่ลายให้ดูแล้ววันนี้เดี๋ยวอัปเดตกันด้วย ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็คือพูดรู้เรื่องกว่าคลิปที่แล้วใช่ไหม คลิปที่แล้วไม่แน่ใจว่าจะตัด รู้เรื่องหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้เรียงกันเลยอะแต่อันนี้คิดว่าน่าจะเรียง หลายๆคนถามว่าซื้อที่ไหน คือจะบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยอยู่แถวบ้านนะคะ เขาไม่ได้แบบส่งแก๊ปส่งอะไรนะจ๊ะ ชิ้นๆเป็นอันอย่างเงี้ยคือ ดีมาก กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน ชา ก็ละลายแล้ว ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เล่ากันใน vlog ใช่ไหม แต่ว่าไปเล่าใน story ก็คือเท้าความก่อน คือแก้วซื้อเครื่องอุ่นเทียนมาเป็นเครื่องที่ เหมือนละลายเทียนทุกคน ปกติเวลาเราจุดเทียนใช่ไหม เดี๋ยวขอปิดเพลง ปกติแก้วจะเปิดเพลงตลอดนะ แบบเพลงแบบให้ผ่อนคลาย ปกติอะแก้วชอบจุดเทียนมาก สมัย ถ้าใครที่ดู vlog สมัยก่อนนู้นนะ ตั้งแต่ Bath and Body Works ก็คือชอบมากๆ แล้วพอตั้งแต่คอนโด vlog คอนโด แล้วก็ vlog บ้านเนี่ย ก็จะไม่เห็นเลยว่าแก้วจุดใช่ไหม อาจจะเป็นพอลึกๆเราก็กลัวการจุดเทียนมั้งไม่แน่ใจหรือว่าเราแบบไม่ได้สนใจไม่ได้โฟกัสตรงนั้นก็เลยไม่มี น่าจะไม่มี Vlog นี่น่าจะมีเทียนแต่ว่าไม่ได้จุดอะคือมีแต่ว่าไม่เคยแบบจุดเทียนอะไรประมาณนี้เลยมั้ง ส่วนเครื่องอันเนี้ยเขามีมาพักใหญ่แล้วเป็นกระแสมาพักหนึ่งแหละ แก้วก็ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อคิดว่าแบบ ไม่ได้สำคัญอะไร แล้วต้องบอกว่ากิจวัตรประจำวันอะก็คือจะส่อง จะต้องมีทุกอย่างที่กด F มา ซึ่งคืนนั้นก็เลยกดเครื่องอุ่นเทียนแล้วก็เทียนมานะ ก็ Shopee Lazada อะไรประมาณนี้นะคะ แก้วตัวเลือกประมาณนี้ อันนี้คือแก้วซื้อมา2กลิ่น คือแก้วลองก่อนนะ ก็คือจะเป็นอันใหญ่อันหนึ่งเลยที่เขาบอกว่าสปากลิ่นเหมือนสปา ฉันก็ซื้ออันนี้ นี่นะคะแพ็กเกจ เดี๋ยวขอดมกลิ่นนะ อันนี้ก็คือ first impression เลย กลิ่นได้เลยอ่ะ นี่มาต่อกันที่อีกสองอันนะคะ และแก้วก็สั่งขนาดเล็กมาลอง เพราะแก้วไม่แน่ใจ แก้วไม่ชัวร์ในเรื่องกลิ่นว่าแก้วจะชอบหรือเปล่า แก้วก็เลยซื้อขนาดเล็กที่แบรนด์บอกว่าเป็นเหมือนเขาเขียนว่าเป็น สิ่งที่เขาฮิตอ่ะ ขายดี คือกลิ่นที่แก้วซื้อแต่อันเนี้ยแบรนด์น่าจะแบบกรุบกริบให้ฉันมาตอนที่เห็นฉันอะไรอย่างเงี้ย ลองกลิ่นที่อันนี้ก่อนเป็นแบบ ความฮิตของแบรนด์นะคะ หุยอันนี้หอมอ่ะ กลิ่นชัดด้วยนะ วิฉันจะไปซื้ออันนี้เพิ่มเดี๋ยวฉันลองจุดก่อนใจเย็นๆใจเย็นนะใจเย็นๆใจเย็นใช้ว่าความหอมแล้วหอมแบบ หอมที่ฉันชอบอะคืออันนี้กลิ่นอะไรนะซันดาว หวานหวานไม่กล้าพูดว่าวานิลาแต่ว่ากลิ่นสไตล์ประมาณนั้นแต่ไม่ได้หวานแบบหวานเลี่ยนหวานจะอ้วกอะไรเงี้ยนะ <laughs> หวานจะอ้วกว่ะอธิบายไม่ถูกนี้ของลื่นลมนะคะกลิ่นราชบุรีซึ่งในรีวิวในคอนวีเนี่ยเขาก็จะมีเขียนรีวิวด้วย ก็รีวิวดีอยู่นะคะแล้วเขาก็คือจะอยู่ข้างใน เป็นธรรมดาเนาะเพราะว่าก้านมันยาวอะทุกคนก้านหอมยาวนี่หู ฉันไม่ได้ตั้งใจเลือกนะเนี่ย ฉันไม่รู้คือเขาก้านหอมเป็นสีเทาเหรอ ทำเข้ากับบ้านฉันหรือเปล่าเนี่ยความพีคคือเมื่อกี้นี้เข้า IG แบรนด์ใช่ไหมคือเฮ้ยฉันโป๊ะหรือเปล่าเพราะว่าเขามีอันนี้มาให้ด้วย ในคอนวีก็ใส่แบบนี้แต่พอเป็นของแบรนด์เขาใส่ก้านไม้อันนี้กลิ่นหอม confirm เลยว่ากลิ่นแบบชัดกลิ่นชัดจริงๆนี่ขนาดยังไม่ได้ดูดกลิ่นขึ้นมาตามก้านต่างๆนะกลิ่นชัดตายนะคะเป็นอันนี้สิ่งนี้ก็คืองงมาได้ไง คือจะต้องเล่าเท้าความก่อนเป็นทุเรียนทอดที่ร้านเขาทักมา บอกว่าเขาแบบเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแก้วก็มีการถามไปเพราะว่าแก้วอะเคยโดนแบบว่าขอเงินแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวใช้คืนนะอะไรเงี้ยเป็นแบบบอกว่าติดตามเราแล้วเราก็ให้ไปเพราะว่าเราเห็นว่าก่อนหน้านี้เขาเคยแบบ reply เรามาก่อนเขาอาจจะเดือดร้อนจริงๆแล้วสรุปคือแก้วก็โอนไปให้แล้วเขาก็หายไปเลยแล้วทีเนี้ยแก้วมารู้ทีหลังว่าอันนี้ไม่ใช่คนนี้นะแก้วมารู้ทีหลังว่าเขาอะ เหมือนขอทุกคนเลยอ่ะขอแบบพี่ลิกอะไรเงี้ยเขามาปรึกษาเรา แล้วก็บอกว่าเออพี่ลิกก็โดนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าอ้าวเขาไม่ได้ขอเราแค่คนคนเดียวนี่นะหลังจากนั้นแก้วก็ตั้งปณิธานกับเขาว่าจะไม่โอนให้ใครแล้วก็จะไม่ช่วยอะไรแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแก้วรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราตั้งใจแบบช่วยนะแต่ว่าทำไมคุณกลับแบบ เหมือนใช้ความไว้ใจของเราที่แบบเออเคยมา reply ก่อนหน้านี้แล้วแบบเอออย่างเงี้ยเข้าใจแก้วไหมอะเข้าใจที่จะสื่อไหมซึ่งนั่นแหละส่วนคนนี้ที่ซื้อมาเพราะว่าใจอะอยากกินทุเรียนทอดพอดีอันนี้ไม่ได้อะไรเห็นเขาบอกว่าเขาขายด้วยปกติอะคือทุกวันเนี้ยทุกคนคือเราอะได้รับข้อความแบบขอเงินอะเยอะมากคือเหมือนแบบเฮ้ยเธอดูสภาพฉันฉันดูเหมือนรวยเหรอไม่นะแต่ก็คืออันเนี้ยคือคนที่เล่าเนี่ยคือแต่ก่อนเมื่อนานมาแล้วก่อนโควิดด้วยซ้ำหลังจากนั้นแก้วก็เลยเห็นแล้วแก้วก็จะไม่ขอไม่ให้ใครเลยอะไรเงี้ยใช่ไหม ก่อนโควิดคนนี้แก้วก็อ่ะหลังจากนั้นก็มีมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดแบบเดือนนึงก็จะเห็นประมาณ1 ถึง 2 ถึง 3อะไรเงี้ยแต่พอช่วงโควิดระลอกหลังเนี่ยมันหนักขึ้นอะทุกคนคือแก้วได้รับทุกวัน ก็ต้องขออนุญาตปล่อยผ่านจริงๆเพราะว่าถ้าเราแบบเราก็มีภาระอะ3ถุงเพราะว่าถุงละ100กว่าบาท นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ ตั้งใจอยากกินด้วยเดี๋ยวลองชิม แต่ก็มีเหมือนแบบคอมเมนต์ในโพสต์ว่าแบบส่งสักทีแสดงว่าเขาก็ส่งช้าเหมือนกัน แต่ของแก้วเนี่ยก็ไม่ช้านะเขาเพิ่งมาทักเมื่อ อาทิตย์ก่อนรสชาติใช้ได้เลย ถุงละ130กว่าบาทมั้ง แก้วก็จะใส่ไว้ให้แต่ว่าก็ลองเช็คก่อนว่าณวันที่แก้วตัดคลิปเสร็จเนี่ยเขายังส่งของเป็นปกติไหมลองเช็คดู แต่ว่า รสชาติดี happy 3ถุงนี้รวมค่าส่งก็ประมาณ400กว่าบาท เกือบ500นะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ได้กินทุเรียนทอดประมาณครึ่งชั่วโมง ลองดูผมว่าที่ซับไป เนี่ย มันจะหมาดจริงไหมคือแก้วอะสระผมเสร็จใช่ไหมแก้วไม่ได้บิดเลยแห้งๆดีนะแต่แก้วจะหมักไว้อีก นิดนึงเดี๋ยวเก็บของก่อน ล่าสุดได้ที่เช็ดแว่นอันใหม่ เป็นผ้าเช็ดแว่นที่แบบ โหใส่กิ้งเลยอะ clean ก็คือใช้ได้แบบ clean smart ต่างๆ ผมแบบ จะแห้งแล้วนะ ก็เดี๋ยวเป่าต่ออีกนิดหน่อยก็คงน่าจะแห้งแล้วคืออันเนี้ยมาทุกคน แต่ว่ายังไม่แนะนำนะ มันเป็นที่แบบนี่ที่ตั้ง iPad แล้วก็แบบแข็งแรงทนทานเห็นไหม อย่างเงี้ยกินงานตึ๊ดๆแนะนำของเยอะแต่ซื้อเองอ่ะก็มีบ้างแล้วก็ไม่กล้าแนะนำเหมือนกัน เพราะว่าบางอย่างอย่างเช่นเรื่องส่งเรื่องอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นเรื่องของทางร้าน เรื่องของอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคุณภาพในการใช้อ่ะแก้วก็ได้ลองใช้แล้วอันไหนที่แบบโอเคละเหมาะสมกับราคาแก้วก็แนะนำต่อเรื่องความชอบเนาะแต่ละคนอ่ะถ้าเป็นของกินอย่างเงี้ยก็จะพูดยากเพราะว่าชอบไม่เหมือนกันถูกไหมแต่ก็คือแก้วก็เอาปากแก้วเป็นหลักนะ <laughs> ถ้าเป็นของกินอะของในShopee Lazada อะไรเงี้ยแก้วก็พยายามดูหลายอย่างหลายปัจจัยเช่นแก้วใช้แล้วโอเค ราคาแล้วก็คุณภาพประมาณนี้โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกต่อนะคะ แต่เช่นอันเนี้ยคือแก้วใช้แล้วยังแบบหา way ที่ใช่ไม่เจอแต่ถ้าใครใช้แล้วโอเค อันนั้นก็แล้วแต่คนเข้าใจไหมแต่คือแก้วอาจจะแบบไม่แนะนำแต่พวกเคสพวกอะไรอย่างเงี้ยคือน่ารัก
สิ่งที่จำเป็นของยูทูบเบอร์ต่างๆ แกว่า น่าจะสิ่งนี้ก็คือที่เก็บ ความจำต่างๆ คือเมมแก้วเนี่ยทุกอันตอนนี้คือเต็ม ตอนนี้คือต้องมานั่งลงคลิปภูเก็ตนะคะ ที่ 3-4 เดือนที่แล้วยังไม่ได้ตัดคือ 128 จิกมั้ง ก็ต้องเอามาลงในนี้ก่อน เพราะจะต้องเอาเมมไปใช้บ้างแล้ว คือเมมอันนั้นอะก็คืออยู่ในนี้
แก้วอยากให้สถานการณ์ดีก่อนแล้วค่อยตัดคลิปไปเที่ยวนะคะ อันนี้ก็คือ เมม 128 ของดิฉันที่จะเอาไปใช้แหละ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ถ่าย ซะหน่อย แล้วก็คือเมมอะถ่าย vlog เมื่อกี้นี้ คลิปถ่าย vlog เต็ม แล้วก็กล้องโทรศัพท์เนี่ย แก้วจะมีเป็นแบบ ตัวเก็บเสียบเข้าไปใน iPhone แล้วก็เอาของต่างๆเนี่ยเก็บไว้ในนี้นะคะ ก็จะช่วยได้แต่ก็มีน้อยอะ อันนี้ก็ความจำเป็นแบบ 128 เหมือนกันนะคะ ก็พันกว่าบาทแล้วอันนี้ ส่วนอันนี้ก็คือพันกว่าบาทหมด 2,000 มั้ง อันไหนที่เยอะหน่อยก็จะแพง เช่นเมม 128 เนี่ยก็จะแพงที่สุดแล้วก็มีอันเดียวด้วย ก็เลยอยากจะเอาไปใช้ ตอนนี้นะคะ แก้วอะไปไลฟ์ Facebook มาแล้วก็ลองคอนแทคเลนส์นารา ซึ่งจะบอกว่าสีสวยนะ โอเคเลย แต่ว่าเสียดายที่ไม่มีค่าสายตา แก้วลองใส่ให้ดูก่อนว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะ จะไม่เห็นชัดต้องไปแบบเปิดแสงดู ซึ่งคอนแทคเลนส์นะเป็นสีโทนเทาทุกคน ตอนนี้นะคะก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะกลับไปชุดเดิมแล้วนะคะ นี่จะให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู เพราะว่า
ขึ้นแสงหน่อยแล้วกันเนาะ ก็คือจะเป็นโทนแบบเหมือนเทาธรรมชาติอะ ต้องแสงแบบจัดๆถึงจะเห็นลายชัดเห็นไหม โอเค เดี๋ยวจะให้ดูอะไร มาแล้ว ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้วครับ ไม่เห็นผมเลยทั้งวันเพราะว่า ผมเนี่ยเป็นแมวชอบนอน ใช่ไหมครับลูก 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 เสร็จแล้ว เดี๋ยวคืนนี้อาจจะไม่ได้อัปเดตทุกคน เพราะว่าคืนนี้จะตัดคลิป2คลิปอย่างที่บอกไปเนาะ ก็จะใช้เวลาทั้งคืนแหละ ยาวจริง เพราะว่าเป็นไทม์ไลน์ที่แบบฉันวางไว้ว่าต้องตัดแล้ว อย่ากระจุกกุ๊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 กอะไรก็ไม่รู้ ผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวปิดไฟก่อน โอเค มืดเลย และล่าสุดเมมที่ลบไป 120 จิก ใช้ได้แบบ 9 ชั่วโมง คือถ่ายได้ 9 ชั่วโมง ในนี้เขาบอกมา คือเนี่ยมันขึ้นเลยว่าแบบ 9 ชั่วโมง มื้อเย็นวันนี้นะคะ นี่วุ้นเส้นหม่าล่า คือแก้วอ่ะชอบต้มให้เขาแบบหายร้อนหน่อยแล้วก็อืด มันจะดูแบบเหมือนเยอะอะวอล์กก่อนหน้าก็น่าจะเห็น
So either you're delusional or I don't even know what.
เป็นหม่าล่าที่ใครที่แบบอาจจะกลัวหม่าล่า คืออาจจะไม่ต้องกลัวเลย เพราะไม่ได้เป็นหม่าล่าแบบลิ้นชาๆอะไรขนาดนั้น เป็นแค่รสชาติเฉยๆค่ะ แล้วก็กินแล้วไม่สำหรับมีน้องคนหนึ่งที่เขาไม่ค่อยกินเผ็ดอ่ะ เขาก็จะบอกว่าเผ็ดหน่อย แต่ว่า ถ้าที่รีวิวแล้วส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่เผ็ด ซึ่งเราอยู่ในยุคที่อาหารสำเร็จรูปอ่ะ มีแบบลูกชิ้นแบบอย่างนี้ อันนี้คือไม่ได้ใส่เพิ่มนะ
There's no buildings around, no place to hide.
แล้วก็มีไส้ ใช้เวลากินเนาะ จะซดน้ำจากตรงนี้
Sky going dark as coal.
AirPods แก้ว แต่ว่าแก้วอาจจะมาเปลี่ยน ใส่เป็นโทนสีขาว แล้วก็ติดสติกเกอร์อันนี้ น่ารักไหม วันนี้เหอะสติกเกอร์ใหม่ มีสติกเกอร์เยอะมาก นี่ ก็มีเป็นตัวแบบอักษร ก็เป็นเล็กๆ ก็มีของพี่ไอด้วย โอ้ อันหนึ่งก็ใหญ่เลย น่ารักปะ วิน่ารักนะหัวเอาสีชมพูเป็นโบ อุ๊ยอุ๊ย น่ารัก น่ารักเปล่าทุกคนข้างหลังติดคำว่า lucky น่ารักไหม ติด H ตังน่ารักไหมลูก น่ารักไหมลูก โอ้โห น่ารักเหรอ
คือหอกินทุกคืนเลยอามารีอะไรเนี่ย
เออ อันตัวนี้น้องฟ้าคอลลาเจนครับ
นี่น้องฟ้าคือหอกินทุกคืนเลยส่วนตัวแก้วจะกินเป็นสีเขียวมากกว่าไฟเบอร์แต่อันเนี้ยคือหอกินทุกคืนและเนี่ยวันนี้ก็คือใส่ชุดนอนปกตินางจะแบบ ถอดเสื้อนอนอะเนาะ
เปิดกล้าม
เสร็จ <laughs> ถอดเสื้อนอนก็บอกเขาไป
อืม
แต่วันนี้ใส่นี่ก็เลยเรียกมาให้รีวิวใน IG แต่เมื่อกี้นี้จะกินอะถือก่อน นั่นแหละมาอัปเดตใส่ชุดนอนด้วยวันนี้
ครับ Good night ครับทุกคน
บ๊ายบาย หิวอ่ะ เธอกินเยอะแล้ว หรือว่าเธอกินเยอะแล้วเธอ